สำหรับคุณแม่ที่ถามเข้ามาว่าทารกจะกลับหัวหรือว่าศีรษะเป็นส่วนนำแล้วศีรษะของลูกเนี่ยค่ะลงเข้าสู่ช่องเชิงกรานเนี่ยเมื่ออายุครรภ์ประมาณเท่าไหร่ ตอบตรงนี้เลยนะคะก็คืออายุครรภ์ประมาณนะคะ สามสิบสองถึงสามสิบหก สัปดาห์ก็คือจะอยู่ในช่วงนี้นะทารกเนี่ยศีรษะจะเป็นส่วนนำแล้วก็เคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานแต่บางคนนะคะทารกจะกลับหัวอาจจะเร็วก่อนช่วงอายุครรภ์ แปดถึงเก้า เดือนก็ได้นะคะบางคนเนี่ยอาจจะกลับก่อนนะอายุครรภ์ แปด เดือนหรือ สามสิบสอง สัปดาห์ก็ได้นั่นก็เป็นเรื่องของท่าของเด็กหรือบางคนนะคะจะมากลับตอน เก้า เดือน สามสิบหก สามสิบเจ็ด สัปดาห์ขึ้นไปก็มีค่ะนี่คือเป็นการกลับหัวนะหรือว่าส่วนนำเป็นศีรษะแล้วก็ศีรษะเริ่มเคลื่อนต่ำเข้าสู่ช่องเชิงกรานนะคะเรียกว่าทารกกลับหัวเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่นะคะมีความกังวลว่าเอ๊ะท้องแปดเดือนแล้วเก้าเดือนแล้วศีรษะเป็นส่วนนำไหมศีรษะเข้าสู่ช่องเชิงกรานหรือยังคุณแม่อย่าไปกังวลนะคะเรื่องของท่าเด็กส่วนนำของทารกในครรภ์เราไม่สามารถบังคับได้นะคะเขาจะกลับก่อน สามสิบสอง สัปดาห์หรือกลับหลัง สามสิบหก สัปดาห์ก็แล้วแต่ของทารกในครรภ์เลยแต่เมื่อไหร่นะคะที่อายุครรภ์ สามสิบเจ็ด สัปดาห์แล้วทารกยังไม่กลับหัวยังไม่ใช่ศีรษะเป็นส่วนนำอันนี้ให้คุณแม่เตรียมตัวเตรียมใจนะคะเผื่อได้ผ่าคลอดไว้ด้วยเพราะถ้าหากส่วนนำไม่ใช่หัวทารกไม่ได้กลับหัวเมื่อครบกำหนดอายุคลอด สามสิบแปด สัปดาห์แล้วเนี่ยคุณแม่อาจจะต้องได้ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องซึ่งการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องคุณหมอจะนัดวันนะคะอีกทีนึงนัดอายุครรภ์อีกทีนึงว่าจะผ่าที่ สามสิบแปด สามสิบเก้า นะคะแต่คุณหมอไม่ผ่าเกิน สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สัปดาห์แน่นอนสำหรับทารกในครรภ์ที่ไม่ใช่ศีรษะเป็นส่วนนำ แต่ถ้าหากระหว่างนี้ สามสิบแปด สัปดาห์แล้วนะทารกไม่เป็นศีรษะเป็นส่วนนำทารกไม่กลับหัวถ้าหากคุณแม่มีการเจ็บครรภ์จริงจะคลอดที่บ้านนะคะคุณแม่ก็สามารถงดข้าวงดน้ำแล้วก็รีบมาโรงพยาบาลก่อนวันที่คุณหมอนัดผ่าได้เลยสำคัญคือต้องงดข้าวงดน้ำแล้วก็มาก่อนนัดแล้วก็อย่าลืมแจ้งห้องคลอดว่านะคะอัลตราซาวด์ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ก็แจ้งพยาบาลไปในห้องคลอดนะคะว่าอัลตราซาวด์ล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้วทารกในครรภ์ยังเป็นท่าก้นอยู่คุณหมอนัดผ่าอีกสี่วันห้าวันนะคะก็แจ้งให้พยาบาลในห้องคลอดทราบด้วยนะคะว่าทารกในครรภ์ไม่กลับหัวทารกในครรภ์อยู่ท่าขวางหรือทารกในครรภ์อยู่ในท่าก้นเพื่อที่คุณหมอเพื่อที่คุณพยาบาลที่ประเมินนะคะแรกรับของคุณแม่มาคลอดเนี่ยจะได้รายงานให้คุณหมอทราบนะคะว่าทารกในครรภ์เนี่ยเป็นท่าก้นหรือท่าขวางหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะจะได้เตรียมตัวผ่าตัดคลอดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่อย่าไปกังวลนะคะว่าทารกในครรภ์จะกลับหัวเมื่อไหร่โดยทฤษฎีก็คือช่วง แปดถึงเก้า เดือนหรือ สาม สิบสองถึงสามสิบหก สัปดาห์ช่วงนี้จะกลับ แต่ถ้าไม่กลับเราไม่สามารถบังคับได้ ถ้าอายุครรภ์ครบกำหนด สามสิบแปด สัปดาห์แล้วไม่กลับก็เตรียมตัวและเตรียมใจเผื่อได้ผ่าตัดคลอดนั่นเองค่ะ